อันซอมโดงบุรีรัมย์จิตวิญญาณแห่งเบ็นตูจในวิถีเขมรอีสานใต้ เมื่อเสียงเพรียกแห่งบรรพบุรุษดังขึ้นในวันเบนตูจวันแรกที่ประตูยมโลกเปิดออก ในทุกครัวเรือนของชาวเขมรบุรีรัมย์จะมีพิธีกรรมหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้การจัดเครื่องเซ่นไหว้ นั่นคือการวิกอันซอม หรือการห่อข้าวต้มนั่นเอง และข้าวต้มมัดที่ใช้ในพิธีกรรมนี้ก็มีความพิเศษยิ่งกว่าข้าวต้มมัดใด ๆ มันคืออันซอมโดงข้าวต้มมัดที่ห่อด้วยใบมะพร้าวอ่อน ซึ่งถือเป็นหัวใจและจิตวิญญาณของเครื่องเซ่นไหว้ในประเพณีแซงโฎนตา ภาพของคนเฒ่าคนแก่ที่นั่งล้อมวง สอนลูกหลานให้บรรจงพับใบมะพร้าว สอดไส้ด้วยข้าวเหนียว กล้วย และถั่วดำในบางบ้าน คือภาพสะท้อนของการส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมที่งดงามที่สุด มันคือศิลปะ คือความทรงจำ คือการปรุงอาหารด้วยความรักเพื่อต้อนรับการกลับมาของดวงวิญญาณ อันซอมโดงที่ถูกมัดด้วยต่อไม้ไผ่หรือเชือกปออย่างแน่นหนา ไม่ได้เป็นเพียงอาหารสำหรับคนเป็น แต่คือเครื่องเซ่นสังเวยชิ้นสำคัญที่สุดในกระเจือเบน หรือกระทายใส่เครื่องเซ่นไหว้ ความเหนียวของข้าวเหนียวสะท้อนถึงความผูกพันที่ไม่เคยจางหายของครอบครัว ความหวานของกล้วยและกะทิคือความรักและความปรารถนาดีที่ลูกหลานมอบให้ ควันหอมกรุ่นที่ลอยขึ้นจากหม้อต้ม ไม่ได้นำมาซึ่งข้าวต้มที่สุกน่ากินเท่านั้น แต่ยังนำพากลิ่นอายแห่งความกตัญญูและคำระลึกถึง ส่งตรงไปยังบรรพบุรุษที่กำลังเฝ้ารอคอย ดังนั้นในวันเบนตูจของทุกปี การวิกอันซอมจึงเป็นมากกว่าการทำอาหาร แต่มันคือการถักทอสายใยแห่งความทรงจำ คือการเตรียมเสบียงแห่งความรัก เพื่อส่งให้บรรพบุรุษได้นำกลับไปเป็นพลังใจในอีกฟากฝั่งของภพภูมิ
โอ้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 